ทายคุณผู้ชมครับในช่วงเย็นๆครับช่วงเวลาดีๆ อากาศดีๆ ครับในวันที่ต้องบอกว่ามีฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะครับที่อุบลราชธานีครับอันนี้โดนหางๆนะครับสำหรับพายุ ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่ามุน นะครับชื่อพายุมุนนะครับกำลังมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการขายนะครับไม่เป็นปัญหาสำหรับการมาพบปะกับคุณผู้ชมครับเป็นไทยวินาผลครับ รายงานตัวเช่นเคยครับกับที่นี่แฟนเพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆครับเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นเรื่องราวของรถ SUV นะครับ ท่านที่ต้องการหารถครอบครัวนะครับเป็นรถ SUV เอาไปใช้นะครับนั่งสบายๆนั่งได้หลายๆคนและก็ที่สำคัญคือเป็นรถอเนกประสงค์ที่เดินทางไปโน่นนั่นนี่สะดวกสบายนะครับวันนี้ผมมี1คันครับที่เอามาแนะนำคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ครับเป็นรถปี 2013 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ จัดเต็มนะครับราคาถูกมากนะครับจัดเต็มเต็มล้นๆนะครับยอดจัด 700,000 เลยทีเดียวนะครับแต่เราขายไม่ถึง 700,000 หรอกนะครับขายถูกกว่านั้นเยอะนะครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมคงจะได้เห็นแล้ว คันข้างหลังครับเนี่ยฮะ กับเจ้า CR-V นะครับ Honda CR-V 2.0 E 4 Wheel เกียร์ออโต้คันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเป็นไทยจะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยของเขานะครับ ความโฉบเฉี่ยวนะครับของคันนี้คุณผู้ชมครับ เห็นแล้วโฉบเฉี่ยวมากนะครับก็บอกว่าดูมุมไหนก็หล่อนะครับดูมุมไหนก็หล่อคันนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับนี่ หล่อๆเลยนะฮะ ฟวับนะฮะสวัสดีเด็กหญิงพิษนะครับ สวัสดีนะครับเจนิดด้วยนะฮะ สวัสดีเจตุ๊กนะครับพี่นายนะครับที่ชมอยู่ตอนนี้ครับ ต้องบอกว่า วันนี้นะครับมีรถสวยๆนะครับและที่สำคัญอากาศดีๆแบบนี้เหมาะกับการดูรถมากนอกจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่โฉบเฉี่ยวแล้วครับคันนี้ครับเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆคุณผู้ชม นะครับยางใหม่นะครับ225 65 R17 นะครับล้อแม็กขอบ17นะครับแล้วก็ยางเป็นยางใหม่ๆเลย นะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางปี 2019 นี่ ใหม่มากนะครับ เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้การันตีความใหม่เลยนะให้คุณผู้ชมได้ใช้กันนานๆใช้กันยาวๆนะครับรถออกที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนคุณออกที่โชว์รูมนะครับรถใหม่ และที่สำคัญครับคันนี้นอกจากไฟโปรเจคเตอร์ที่โฉบเฉี่ยวแล้วนะครับรูปทรงนะครับ คือ CRV เนี่ยนะฮะมันจะมีความโดดเด่นของเขา นะครับอ่ะออยครับพาคุณผู้ชมดูนะครับ คันนี้ฮะความโดดเด่นของ CRV นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับติดไฟเลี้ยวไว้ให้ด้วยสวยงามมากนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะความโฉบเฉี่ยวการออกแบบ อันนี้คือตั้งแต่ช่วงหน้านะครับตั้งแต่ช่วงนี้นะครับกระจกนะครับเนี่ยกระจกด้านข้างจนถึงกระจก โซนท้ายนะครับออกแบบได้สวยมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ หลายๆท่านนะครับรวมไปถึงตัวเป็นไทยด้วยนะฮะเป็นรถในฝันเลยนะครับคือถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับเจ้า CRV นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ ซึ่งรุ่นปี 2013 เนี่ยเป็นไทยนำเสนอเลยดูท้ายนะครับความโค้งมนของเขานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ออกแบบรุ่นนี้นะครับเขานึกถึงตัว C นะฮะคือคำว่า CRV เนี่ยนะฮะ เขาก็จะออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้นะฮะ ตัวเนี้ยก็จะเหมือนตัว C นะครับเสร็จแล้วโซนเนี้ยก็จะเหมือนตัว C นะครับเอาตัว C มาออกแบบแหละคุณผู้ชมคือฝั่งเนี้ยก็จะเป็นตัว C เหมือนกัน นะครับไฟท้ายนะครับ สวยงาม แล้วก็คันนี้นะครับอย่างที่เป็นไทยได้บอกว่ามันเป็นตัว 4 wheel นะครับ เดี๋ยวจะพาดูทีละส่วนนะครับ เดี๋ยวนะ คันนี้มันล็อกไปเหรอล็อกเลยนะครับ ดูจากท้ายไปข้างหน้า นะครับ ผู้ชมครับ คันนี้ฮะต้องบอกว่า ความสวยงามแล้ว ข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากใส่ตู้เย็นได้เป็นหลังใส่มอเตอร์ไซค์ได้เป็นคัน นะครับอันนี้ยังไม่ได้พับเบาะนะ ถ้าสมมุติว่าพับเบาะคือเบาะแถว2ตรงนี้มันพับลงได้ นะครับพับลงได้เสร็จแล้วคุณจะใส่ของใส่อะไรได้โอ้โหเยอะมาก เน่ ยางอะไหล่นะครับครบนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบครัน นะครับ แล้วยางอะไหล่ใหม่มากบอกเลยว่ายางอะไหล่ใหม่มากๆนะครับ ตามดยังอยู่นะฮะไม่เคยใช้งานเลย นะ เสร็จแล้วครับ มาดูภายใน นะครับ ว่าความสวยงามของคันนี้นะครับ กับเจ้า 2.0e คันนี้จะเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยเปิดเข้ามาครับนี่ กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจก พับไฟฟ้านะครับถัดมาครับเบาะปรับไฟฟ้าคุณผู้ชม นี่ฮะ ส่องไฟเหมือนส่องกบนะตอนนี้นะฮะ เบาะหนังอย่างดีครับภายในครับดู ฮารูฮารานะครับหรือว่าหรูหรานั่นเอง นะครับและที่สำคัญครับ ควบคุมง่ายครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเรื่องของความบันเทิงต่างๆนะครับหรือว่า จะเป็นเรื่องของระบบต่างๆมี Cruise Control ด้วย นะครับก็ปรับสะดวกสบาย นะครับ Airbag ABS ครบครันนะครับ ข้างในครับค่อนข้างที่จะลงตัวผมชอบคันเกียร์มากมันดูกระปุกลุกมาก นะครับมันดูเป็นคันเกียร์ที่ดูกระปุกลุกจริงๆ นะครับ นี่ฮะ เป็นคันเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะ ออกแบบได้เหมาะสำหรับสาวๆนะ หรือหนุ่มๆก็ได้นะครับที่ ชอบความกระทัดรัดนะครับ แล้ว ต้องบอกว่าคันนี้นะครับค่อนข้างกว้างขวางมาก คือภายในนะครับ นอกจากความกว้างขวางเนี่ยผมขออนุญาตเข้าไปนั่ง นะครับโอ้ นี่แทบจะนอนได้เลย นะครับอันนี้คือนั่งแล้วขาช่วงขาคุณผู้ชมดู ช่วงขาห่างจากเบาะเยอะมากนะครับขายาวๆ180 190 เซนหรือว่าชาวต่างชาตินั่งนะครับศีรษะไม่ติดแน่นอน นะครับห่างเยอะมากนี่ผมบอกเลยว่าห่างเยอะมาก นะครับ แล้วเรื่องของระบบความเย็นนะครับนี่ มีช่องแอร์อยู่ตรงนี้คุณเย็นสบายแน่นอนไม่ต้องห่วง ว่านั่งข้างหลังแล้วจะร้อนนะครับเพราะคันนี้นั่งได้สบายๆนะครับจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ ทำเป็นเบาะนอนก็ได้นะครับหรือว่ามีของชิ้นใหญ่ๆนะครับก็สามารถที่จะพับเบาะด้านหลังนะครับเบาะแถว2นะครับใส่ของได้เยอะมากนะครับเบาะข้างหลังนี่ก็เป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับนุ่มสบาย หลายๆท่านดูแล้วคงจะแบบว่าเอ้ย คันนี้เป็นไทยโมมาเยอะแล้ว แล้วโปรโมชั่นเป็นยังไง นะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่า คุณเอาเครดิตดีๆมาแลกเลยนะครับมันฟรีดาวได้นะครับที่สำคัญคือ คุณสามารถจัดล้นเงินเหลือก็ได้นะครับ เรานะครับขายอยู่นะครับเพียงแค่นะครับราคาป้ายนะครับ 679,000 บาทแต่คันนี้มันจัดได้ถึง 700,000 คุณผู้ชม 679,000 บาทครับแต่คันนี้บอกไว้ก่อนว่าจัดได้ถึง 700,000 เพราะฉะนั้นครับเอาเครดิตดีๆนะครับมาฟรีดาวนะครับเอาเครดิตดีๆมาจัดแบบเงินเหลือก็ได้ หรือถ้าเกิดว่า อยากจะ ดาวสักหน่อยก็ได้เอาแบบพอจิ๊บๆให้ดาว9 บาทก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมว่า มัน เหมาะมากนะครับไปเป็นครอบครัวนะครับครอบครัวใหญ่ก็นั่งได้สบายๆนะครับและที่สำคัญคือ คุณไปได้ทุกสภาพถนนด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นถนน ในเมืองถนนลูกรังนะครับหรือว่าจะเป็น ถนนแบบขรุขระ นะครับไปแบบ ลุยๆได้เลยสบายๆเพราะมันคือ 4 wheel ด้วยนะฮะมันมี 4 wheel เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับกับรถปี 2013 รถใหม่ ออกห้างมือเดียวครับคันนี้รถมือเดียวออกห้างนะครับ แล้ว ต้องบอกว่ารถปี 13 นะครับแต่วิ่งน้อยมากปกติธรรมดาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นรถครอบครัวแบบนี้ มีไม่ต่ำกว่าถ้าปี 13 นะผมคำนวณนะปี 13 ปีนี้ก็ 7-8 ปีตกปีละ 20,000 วิ่งปีละ 20,000 แล้วกันถ้าปีละ 20,000 นี่ก็จะตกประมาณเกือบ 200,000 โลละนะครับ 16,000 17,000 ละแต่ คันนี้คุณผู้ชม 120,000 โล 120,000 โลครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะฮะสำหรับเจ้า CR-V 2.0e 4 Wheel Auto คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากแล้วก็ที่สำคัญ รถมือเดียว นะครับรถมือเดียวออกห้างด้วย นะครับ การันตีนะฮะว่าเป็นรถมือเดียวครับ ทุก service อะไรทุกอย่างอยู่ครบ คู่มืออยู่ครบนะครับ นี่ไงฮะ ลำดับที่1เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมครับรถมือเดียวออกห้างนะครับ มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่ามันว้าวจริงๆ ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับทุก service อะไรทุกอย่างเรามีให้ครบนะครับนี่ จบในคันนี้คันเดียว นะครับเพราะฉะนั้นครับพรุ่งนี้นะครับหรือเย็นนี้ยังพอมีเวลาครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ยังไม่ปิดนะครับ คุณยังคงพอมีเวลาตอนนี้ 6 โมงเย็นนะครับมีเวลาผมให้เวลาถึง 1 ทุ่ม ถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วคันนี้ นะครับสามารถที่จะเข้ามาดูตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมจะรอคุณผู้ชมอยู่เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะสามารถที่จะเข้ามาจองได้เลยนะครับเงินจองไม่ต้องเยอะครับจอง 5,000 10,000ก็ได้เอา 10,000 ซะนะครับจะได้แบบว่าจองเสร็จวันนี้พรุ่งนี้มาทำสัญญานะครับอนุมัติง่ายมากๆนะครับแล้วที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกว่ามันจัดได้ถึง 700,000 คันนี้ นะครับรุ่นนี้จัดได้ 700,000 คุณจะจัดพอดีก็ได้นะครับจัด 670,000 ก็ได้หรือจะจัด 700,000 เอาเงินเหลือๆไปใส่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเอา ส่วนที่จัดเกินไปซื้อทองมาใส่ก็ยังได้เลยนะครับเห็นไหมฮะง่ายมากสะดวกมากนะครับ กับ CRV 2.0e 4 Wheel Gear Auto ปี 2013 คันนี้ในราคา 679,000 บาทครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับรีบเลยนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในห้องแชทครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในห้องแชทครับทักมาเลยบอกว่าเป็นไทย ขอจอง CRV 1กอ1647กทมนะครับ จองได้เลยในห้องแชทนะครับแล้วก็อย่าลืมโอนตังจองด้วยนะครับ 685-100-3388 ครับคุณผู้ชมครับ 685-100-3388 นั่นคือเลขบัญชีที่จะให้คุณได้โอนจองเจ้า CRV 2.0e เกียร์ออโต้นะครับ 4 wheel คันนี้นะครับ สวยๆง่ายๆสบายๆครับหรือจะสอบถามเพิ่มเติมก่อนนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 099-142-4536 ก็ได้เช่นเดียวกัน 099-142-4536 เบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเมมเบอร์นี้นะครับมันจะเด้งไลน์อัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นไลน์ทักไลน์มาคุยกันนะครับหรือว่าทักแชทมาคุยกันวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานขอลาไปก่อนนะครับมีความสุขกับการ ดูรีวิวนะครับย้อนหลังได้ที่แฟนเพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีเป็นไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ